จะมาปลุกลูกกันนะคะ ชอบนอน เดี๋ยวตอนกลางคืนจะไม่นอน พ่อปลุกดิ พ่อปลุก
ข้าวหอม
ปลุกลูกเบาๆนะ
ข้าวหอมตื่นเร็ว
ตื่นเร็วลูก ตื่นเร็ว
ข้าวหอม
ตื่นเร็ว
ตื่นเร็ว
ออกมาเข้าห้องน้ำมาลูกมา พ่อพาเข้าห้องน้ำเลย
เออเดี๋ยวขี้เกียจก่อน
ตื่นได้แล้วลูก ข้าวหอม ออกมาเข้าห้องน้ำมาลูกมา ออกมาเดินเล่นก่อนมา ไป พ่อพาไปเข้าห้องน้ำหน่อย
ไป
ไปลูกไป มานี่มันมานี่มานี่ นี่นี่นี่ มานี่มาลูกมา มาเข้าห้องน้ำมาเร็วมา เรียบร้อยแล้วพ่อจ๋า เก่งมากลูก เก่งมาก
เดินเล่นทีนี้
เอาพี่ตุ๊กตามาเล่นไหม พ่อเอาพี่ตุ๊กตามาเล่นมา เอาพี่ตุ๊กตาให้น้องหน่อย นี่ไงลูก นี่พี่ตุ๊กตาของใครวะ เอามาลูกมา เอาเร็วมา หาพี่ตุ๊กตามา
กำลังงวงเงียขี้ตาอยู่
หาพี่ตุ๊กตานะลูกนะ โอ้ คนเก่ง เก่งของแม่ เอาเล่นกับพี่ตุ๊กตานะ เอาคันอีกแล้ว คันอะไรอ่ะพ่อ หืม พ่อจ๋าทำไมมันมืดอ่ะ อืม
นอนต่อ
ยังง่วงอยู่เลยเหรอลูก เอายังง่วงอยู่เลยเหรอ?